ใครที่เคยเห็นคุณมิ้นมิ้นใน TikTok นะคะ เพื่อนถามว่าคุณมิ้นมิ้นคุณมิ้นมิ้นสำเร็จได้ยังไงคำเดียวเลยที่คุณมิ้นมิ้นพูดครั้งแรกเลยก็คือ มันไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะค่ะ ถ้าเสียเยอะกว่านี้เนี่ยก็คือเทรดทิปแล้ว ก็คือเขาตัดสินใจแล้วว่าหลังจากนี้ต้องไม่เสียอีกต่อไป ต้องมีแต่ได้กับได้เท่านั้นคำพูดของพี่ล่าที่พิมพ์ในกลุ่ม VIP พี่ล่าบอกว่า พี่ตัดสินใจว่าพี่จะเปลี่ยนวิธีเทรดให้เทรดเฉพาะตามโซนเท่านั้น เพราะ backtest มาแล้วไม่มีจุดไหนเลยที่เข้าโซนเราแล้ว มันไม่รวย แล้วพี่ล่าบอกว่าโอเค พี่เห็นละ พี่เห็นแล้วว่าจากการ backtest ทุกๆ คน จากจุดเข้าเทรดทุกๆ คนที่เข้าตามโซนนะคะ ในกลุ่ม VIP แต่ละคนเนี่ยที่เขาได้ออเดอร์ในโซนนะคะบวกทุกคนแล้วพี่ล่าเลยตัดสินใจว่าพี่จะไม่เทรดกลางทางอีกแล้ว พี่ตัดสินใจว่าพี่จะเทรดตามโซนหลังจากวันนี้ไป การตัดสินใจแบบนี้มันเป็นการตัดสินใจของคนสำเร็จนะคะ คุณหนิงเนี่ยทำงานประจำนะคะ แล้วก็เข้ามาเทรดกับอิง เพียงความต้องการแรกเพียงแค่หวังว่า เอ้ย เราจะอยากจะทำกำไรได้สักวันละ 60 เหรียญ100เหรียญก็พอแล้ว แต่พอมาเรียนกับอิงปุ๊บเขาตัดสินใจว่าเขาจะเป็นคนสำเร็จ เขาตัดสินใจว่าเขาจะไม่เอาหนิงคนเดิมมาเทรด คุณหนิงบอกว่าทุกครั้งที่คุณหนิงเข้าเทรด คุณหนิงจะเอานางหนิง นางหนิงก็คือตัวเองคนเดิม ที่เคยชอบเทรดกลางทาง ที่เคย overtrade ที่เคยแบบเห็นกราฟก็อยากเข้า ฟ้าแวบๆก็อยากปิด คุณหนิงบอกว่าทุกครั้งที่เข้าเทรดคุณหนิงเอาตัวนางหนิงคนเดิมอะขังคุกเรียบร้อย แล้วเอาหนิงคนใหม่ที่เป็นนักเรียนครูอิง100%ที่เทรดตามระบบ100%น่ะมาเทรด เขาใช้เวลา 3 วันจับเงินแสนค่ะ จากเป้าหมายแค่วันละ 60 เหรียญแต่ 3 วันทำเงินแสนได้